สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะวันนี้พบกับอาจารย์ศิรินันท์พงษ์ธนูอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้สำหรับวิชาภูมิศาสตร์นะคะเราจะเรียนในหัวข้อการตั้งถิ่นฐานและการขยายตัวของชุมชนเมือง วันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนค่ะมีทั้งหมด3หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่1นะคะก็คือประเภทของการตั้งถิ่นฐานหัวข้อที่2คือปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์และหัวข้อที่3นะคะคือปัญหาจากการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูก่อนนะก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้นะคะเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าการตั้งถิ่นฐานคืออะไรนะคะซึ่งในทางภูมิศาสตร์เนี่ยเขาได้ให้ความหมายของการตั้งถิ่นฐานว่ามันคือรูปแบบของมนุษย์นะคะโดยเป็นลักษณะของการรวมกลุ่มกันมีบ้านมากกว่า1หลังซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่ามีเพียงหลังเดียวก็สามารถเป็นการตั้งถิ่นฐานได้นะคะซึ่งเขาบอกว่าการตั้งถิ่นฐานเนี่ยยังมีการพูดถึงการบุกเบิกหรือการตั้งถิ่นฐานของประชากรที่อพยพมาจากถิ่นฐานอื่นนะคะนอกจากนี้การตั้งถิ่นฐานเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อมนะคะอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อวัฒนธรรมของมนุษย์รวมไปถึงการปรับตัวของมนุษย์ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อให้ที่ตนเองเนี่ยจะสามารถดำรงชีพต่อไปได้โดยนะคะการตั้งถิ่นฐานเนี่ยเขาได้มีการแบ่งประเภทออกเป็น3ประเภทด้วยกันประเภทแรกเราเรียกว่าการตั้งถิ่นฐานในชนบท ประเภทที่2คือการตั้งถิ่นฐานในเมือง และประเภทที่3คือการตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมืองค่ะ อันดับแรกนะคะวันนี้นะคะจะพูดถึงการตั้งถิ่นฐานในเขตชนบทก่อนซึ่งลักษณะเด่นของการตั้งถิ่นฐานในเขตชนบทเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นบริเวณที่มีประชากรอาศัยอย่างเบาบางนะคะกิจกรรมหลักของประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตชนบทส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปในเรื่องของการทำเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์หรือการทำประมง ซึ่งการตั้งถิ่นฐานในชนบทเนี่ยแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะคะแบบแรกคือการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มและแบบที่2คือการตั้งถิ่นฐานแบบกระจาย มาดูอันแรกนะคะคือการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่ม ลักษณะของการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มเป็นยังไงเขาบอกว่าลักษณะการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่มเนี่ยคือการรวมกลุ่มโดยการแยกสัดส่วนของบริเวณที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัย และบริเวณที่เป็นพื้นที่ในการทำประกอบอาชีพแยกออกจากกัน โดยนะคะพื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่บริเวณที่เอื้อต่อการดำรงชีพ โดยส่วนใหญ่จะเป็นดอนหรือเป็นที่ราบ ในขณะที่บริเวณที่เหมาะแก่การทำกินหรือในการประกอบอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณที่อยู่ใกล้หรือเอื้อต่อการประกอบอาชีพนั้นๆ อย่างเช่น คนในชุมชนประกอบอาชีพเกษตรกรรม พื้นที่ในการทำเกษตรกรรมก็จะอยู่บนที่ราบกว้างนะคะ อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำแต่ถ้าสมมติทำอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะต้องอาศัยบริเวณที่เป็นที่ราบกว้างนะคะ มีอาหารที่สามารถที่จะเอาให้เป็นอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงได้นะคะด้วยจากภาพนี้นะคะก็จะเป็นการรวมกลุ่มก็คือจะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านนะคะ อาศัยกระจุกตัวอยู่นะคะ เหมือนอย่างภาพแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพของ การรวมกลุ่มของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำซึ่งเราก็สันนิษฐานได้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีการประกอบอาชีพประมงนะคะ ส่วนภาพที่2เนี่ยนะคะเป็นการรวมกลุ่มของ ชาวม้งนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศไทยนะคะ สังเกตได้ว่าเขาเนี่ยจะตั้งถิ่นฐานที่เป็นบ้านอยู่บริเวณตีนเขา ในขณะที่บริเวณทำกินเนี่ยจะแยกออกไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ ต่อมา การตั้งถิ่นฐานในแบบที่2ก็คือการตั้งถิ่นฐานแบบกระจาย การตั้งถิ่นฐานแบบกระจายในที่นี้นะคะ จะมีรูปแบบที่ค่อนข้างแตกต่างกับการตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่ม เนื่องจากว่าเขาจะใช้ที่อยู่อาศัยเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในที่ที่ใช้ประกอบอาชีพนะคะครูขอยกตัวอย่างนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยไปตั้งบ้านเรือนอยู่ในที่นาของตัวเอง หรือถ้าเป็นทางภาคใต้ก็คือการสร้างบ้านให้อยู่บริเวณเดียวกันกับสวนยางพารา นี่คือลักษณะของการตั้งถิ่นฐานแบบกระจายนะคะ ต่อมาการตั้งถิ่นฐานแบบในเมืองนะคะ การตั้งถิ่นฐานในเมือง จุดเด่นของการตั้งถิ่นฐานในเมือง เนื่องจากว่าบริเวณในเมืองเนี่ยเป็นบริเวณที่มีความเจริญ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ความก้าวหน้าทางเรื่องของการขนส่งนะคะ การเข้าถึงสถานที่ราชการ รวมไปถึงสถานที่สำคัญด้านเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นประชากรที่อยู่ในเขตเมืองจึงมีจำนวนมากและค่อนข้างหนาแน่นนะคะ โดยลักษณะการประกอบอาชีพของประชากรที่อยู่ในเขตเมือง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักไปในเรื่องของการประกอบอาชีพนอกภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพบริการ อาชีพค้าขาย หรือว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรม ถ้านักเรียนนะคะเห็นภาพที่ครูให้ดูนะคะ จะเป็นโมเดลของการใช้พื้นที่ในเขตเมืองนะคะ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตอธิบายนะคะ โมเดลแรกนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นการวางผังเมืองในอดีตนะคะ ก็คือ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจุดศูนย์กลางของเมืองมักจะเป็นศูนย์การค้าหรือเขตการค้าเขตเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะรองลงมาก็จะเป็นในลักษณะของห้างร้านนะคะหรือว่าถัดออกมาจะเป็นในเขตที่อยู่อาศัยและที่อยู่นอกสุดนะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาคของการอุตสาหกรรมนะคะ โดยนะคะในการตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองเนี่ยจะมีคำศัพท์เพิ่มเติมเข้ามานั่นก็คือคำแรกนะคะก็คือคำว่าย่านธุรกิจการค้าหรือย่านธุรกิจกลางเราเรียกสั้นๆว่า CBD นะคะคืออะไรนะคะย่านธุรกิจการค้าเนี่ยก็คือบริเวณที่มีกิจกรรมทางสังคมและเศรษฐกิจมากที่สุดนะคะโดยในประเทศเราเนี่ยจะพบมากในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งย่าน CBD เนี่ยหรือว่าย่านธุรกิจการค้าเนี่ยมักจะประกอบไปด้วยที่ตั้งของสถานทูตนะคะอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ศูนย์รวมการส่งออกสินค้านะคะศูนย์รวมห้างสรรพสินค้าโรงแรมที่พักนะคะรวมถึงเป็นย่านที่มีระบบคมนาคมขนส่งที่สมบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการขนส่งแบบรางหรือว่าการขนส่งสินค้านะคะซึ่งถ้าสมมติพูดถึงเขตย่านธุรกิจในกรุงเทพมหานครเนี่ยเขามีการแบ่งเขต อยู่3เขตนั่นก็คือย่านแรกก็คือย่านสีลมสาทรนะคะย่านที่2คือย่านสุขุมวิทเอกมัยและย่านที่3คือย่านพระราม3ยานนาวานั่นเองนะคะคำก่อนหน้านี้นักเรียนอาจจะแบบอุ๊ยยังไม่เห็นภาพอะไรมากนักนะคะนักเรียนลองอาจจะต้องจินตนาการถึงจังหวัดของตัวเองว่าจังหวัดของเราเนี่ยย่านที่มีการกระจุกตัวของสำนักงานหรือว่าห้างสรรพสินค้าหรือโรงเรียนที่สำคัญนั่นก็ถือว่าเป็นเขตย่านธุรกิจการค้าได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาคำศัพท์คำที่2คือการกลายเป็นเมืองนะคะการกลายเป็นเมืองเนี่ยเป็นกระบวนการที่สร้างให้ชุมชนเนี่ยกลายเป็นชุมชนเมืองนะคะเกิดจากการย้ายคนหรือการดำเนินงานนะคะเข้าสู่เมืองหลวงหรือเมืองใหญ่มากขึ้นทำให้เมืองหลวงเนี่ยเกิดการแน่นขนาดจึงมีความจำเป็นต้องขยายพื้นที่ออกไปเพื่อรองรับจำนวนประชากรนะคะ ซึ่งนะคะยิ่งมีการขยายตัวมากเท่าไหร่ก็เป็นการดึงดูดให้ประชากรเนี่ยย้ายเข้ามาในเขตเมืองมากขึ้นเมื่อขึ้นนะคะสุดท้ายแล้วนะคะเมืองก็จะค่อยขยายไปมากขึ้นมากขึ้นอย่างเช่นถ้าสมมติในปัจจุบันเนี่ยนะคะนอกจากกรุงเทพเนี่ยจะเป็นเมืองหลวงแล้วนะคะบริเวณปริมณฑลนะคะก็ถูกนะคะทำให้กลายเป็นเมืองอันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนจะเห็นได้ชัดมากที่สุดนะคะต่อมาเขาบอกว่าการกลายเป็นเมืองเนี่ยมีวิธีการแบ่งได้หลายประเภทแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือใช้วิธีการแบ่งโดยใช้จำนวนประชากรนะคะซึ่งการแบ่งเมืองหรือตัวชี้วัดนี้นะคะสามารถแบ่งเขตเมืองออกเป็น3เขตด้วยกันนะคะเขตแรกนะคะเราเรียกว่าเขตเทศบาลตำบลนะคะเขาบอกว่าเขตเทศบาลตำบลเนี่ยจะต้องมีประชากรอาศัยอยู่ตั้งแต่ 7,000 คนขึ้นไปนะคะและมีความหนาแน่นของประชากรไม่ต่ำกว่า 1,500 คนต่อตารางกิโลเมตร ต่อมานะคะ เขตเมืองประเภทที่ 2 เราเรียกว่าเทศบาลเมืองนะคะ ซึ่งเทศบาลเมืองเนี่ยต้องมีประชากรอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า 10,000 คน และมีประชากร อาศัยอยู่หนาแน่นไม่ต่ำกว่า 3,000 คนต่อตารางกิโลเมตร และสุดท้ายค่ะ เทศบาลนครนะคะ เทศบาลนครเนี่ยต้องมีประชากรอาศัยนะคะ ตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป และมีความหนาแน่นของประชากรไม่ต่ำกว่า 3,000 คนต่อตารางกิโลเมตร นักเรียนลองนึกดูสิคะว่าพื้นที่ของนักเรียนเนี่ยมีเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง หรือเทศบาลนครหรือเปล่า ต่อมาค่ะ การตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมืองนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความหมายของคำว่าชานเมืองก่อนนะคะเขาบอกว่าชานเมืองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณโดยรอบเขตเมืองนะคะ มีประชากรอาศัยอยู่เบาบางกว่าเขตเมือง แต่มากกว่าเขตชนบทนะคะ ซึ่งชานเมืองเนี่ยเกิดจากการขยายตัวออกไปรอบๆเขตเมืองนะคะทำให้บริเวณที่เป็นพื้นที่ชนบทที่ติดกับเขตเมืองเนี่ยกลายมาเป็นชานเมืองนะคะ ลักษณะเด่นของชานเมืองก็คือประชากรเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามายังเขตตัวเมืองนะคะ แบบไปกลับได้ภายในวันเดียว และมีความสะดวกสบายมากกว่าชนบท แต่ถึงอย่างไรนะคะ เขตชานเมืองเนี่ยยังคงสภาพแวดล้อมคล้ายคลึงกันกับเขตชนบทอยู่นะคะ คราวนี้เรามาดูถึงสาเหตุของการเกิดชานเมืองนะคะ มาดูอันดับแรกนะคะ มีการสร้างเส้นทางคมนาคมเชื่อมต่อระหว่างเมืองกับชานเมือง ซึ่งแน่นอนว่าการคมนาคมขนส่งเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มนุษย์เนี่ยมีการย้ายถิ่นฐานหรือมีการตั้งถิ่นฐานมากขึ้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ใกล้กับถนนสายสำคัญหรือว่าการขนส่งสำคัญนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ต่อมาอันดับที่2คือขนาดและราคาของบริเวณที่ดินชานเมือง เนื่องจากว่านะคะที่ดินที่อยู่ในเขตใจกลางเมืองเนี่ยมีราคาแพงนะคะ แต่ ที่ดินราคาถูกกลับอยู่ห่างไกลตัวเมือง ดังนั้นบริเวณที่เหมาะสมแต่การตั้งถิ่นฐานก็คืออยู่ระหว่างนะคะ ก็คืออยู่ไกลออกไปจากตัวเมืองเล็กน้อย แต่ว่ามีการคมนาคมขนส่งที่สะดวก เมื่อนั้นแหละมันก็จะกลายเป็นช้อยสำคัญหนึ่งที่ทำให้เมืองบริเวณนั้นนะคะ กลายเป็นเขตชานเมือง และอันสุดท้ายคือนโยบายการกระจายศูนย์ราชการหรืออุตสาหกรรมไปสู่นอกเขตเมืองนะคะ เนื่องจากว่ากฎหมายบางอย่างเนี่ยมีการกำหนดให้การตั้งเขตอุตสาหกรรมเนี่ยต้องออกไปอยู่นอกเมืองนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมีการตั้งศูนย์ราชการที่สำคัญออกไปอยู่นอกเมือง ดังนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจออกไปตั้งถิ่นฐานบริเวณนอกเมือง หรือว่าบริเวณชานเมืองมากขึ้น คราวนี้ครูอยากให้เราดูนะคะ กราฟนี้เป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างระยะที่ตั้งนะคะ กับราคาพื้นที่นะคะ ถ้านักเรียนเห็นเนี่ยกราฟในแนวตั้งนะคะ เป็นกราฟแสดงราคานะคะ โดยเริ่มจากราคาต่ำไปที่ราคาสูงนะคะ โดยมีความสัมพันธ์กับระยะห่างจากใจกลางเมืองหรือว่าศูนย์กลางการค้านะคะ โดยนะคะมีระยะห่างน้อยไปจนถึงระยะห่างมากมาดูอย่างจุดแรกนะคะ ก็คือจุดที่1เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นตำแหน่งที่นะคะอยู่ใกล้กับ ศูนย์กลางการค้ามากเลยนะคะทำให้บริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีราคาสูง พื้นที่บริเวณนี้นะคะจึงนะคะ เน้นหนักไปในเรื่องของเป็นพื้นที่ในการทำธุรกิจหรือเชิงพาณิชย์นะคะโดยส่วนใหญ่บริเวณนี้นะคะจะพบว่ามีห้างสรรพสินค้านะคะมีโรงแรมหรือว่ามีสถานที่สำคัญทางด้านธุรกิจ ต่อมาค่ะในส่วนที่2นะคะจุดนี้จะขยับออกมาจาก ศูนย์การค้าออกมานิดนึงนะคะราคาก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะบริเวณนี้เนี่ยเหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยนะคะนักเรียนก็คือไม่ได้ห่างมากราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะสามารถเดินทางเข้าไปในตัวเมืองได้สะดวกและใช้เวลาอันรวดเร็วและอันสุดท้ายนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลจากศูนย์กลางเมืองแต่ว่ามีระดับราคาที่ค่อนข้างต่ำนะคะพื้นที่ตรงนี้จึงถูกนำไปใช้เป็นพื้นที่ของการทำอุตสาหกรรมแล้วก็พื้นที่การเกษตรนะคะ ถ้านักเรียนลองนึกภาพนะจังหวัดของตัวเองมันจะมีนะคะมีกลางเมืองนะคะเป็นศูนย์รวมของสถานที่ราชการนะคะห้างสรรพสินค้านะคะพอถัดออกไปหน่อยก็คือมีบ้านคนประปรายแต่ถ้าซุดขับรถออกไปอีกสัก20นาทีจะพบว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะคะลองนึกภาพเนี่ยนักเรียนจะสามารถเข้าใจมากยิ่งขึ้นต่อมานะคะถึงหัวข้อของปัจจัยการตั้งถิ่นฐานค่ะปัจจัยการตั้งถิ่นฐานเนี่ยมีปัจจัยที่สำคัญอยู่3หัวข้อด้วยกันนะคะปัจจัยแรกคือปัจจัยของความสามารถในการเข้าถึงแหล่งงานนะคะแน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะคะดำรงชีพอยู่นะคะต้องมีการประกอบอาชีพแต่ลักษณะการประกอบอาชีพเนี่ยก็มีความแตกต่างกันตามแหล่งที่อยู่นะคะโดยนะคะถ้าสมมติมีการตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตชนบทนะคะอาชีพหลักๆก็คือการทำเกษตรกรรมดังนั้นการที่เราจะเลือกตั้งถิ่นฐานเนี่ยเราต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมโดยรวมด้วยว่ามันเอื้อต่อการประกอบอาชีพของเราไหมอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือเปล่ามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์หรือไม่ ส่วนในการตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองนะคะอาชีพหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการบริการและก็การพาณิชย์นะคะดังนั้นนะคะก็ต้องพิจารณาดูว่าหากจะตั้งร้านขึ้นมา มันมีความสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหน ที่ผู้บริโภคจะเดินทางมาใช้บริการร้านของเรานะคะ ต่อมาปัจจัยที่2คือความสามารถในการเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานนะคะ นักเรียนลองนึกดูนะคะว่าหากต้องไปตั้งถิ่นฐานนะคะอยู่บริเวณที่ห่างไกลนะคะแห้งแล้งไม่มีอาหารเพียงพอกับการตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำสามารถเพาะปลูกสามารถเลี้ยงสัตว์ได้นักเรียนจะเลือกตั้งถิ่นฐานที่ไหน ซึ่งแน่นอนครูเชื่อว่าทุกคนต้องเลือกบริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความจำเป็นต่อการดำรงชีพของเรานะคะและข้อสุดท้ายคือเรื่องของลักษณะทางกายภาพเดิมเราอาจจะเข้าใจว่ามนุษย์ตั้งถิ่นฐานบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเพราะมีความสะดวกสบายนะคะต่อการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำแต่ในปัจจุบันนะคะ สภาพแวดล้อมและการดำเนินชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนไปมนุษย์ ก็เลยเปลี่ยนวิธีการตั้งถิ่นฐานนะคะโดยนะคะคำนึงถึงสถานที่ว่าบริเวณนั้นเนี่ยอยู่ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติหรือไม่มนุษย์จะไม่ตั้งถิ่นฐานใกล้แม่น้ำเพราะว่ามีโอกาสที่จะน้ำท่วมสูงนะคะเขาอาจจะย้ายไปอยู่บริเวณที่ราบนะคะหรือว่าที่ดอนต่อมานะคะหัวข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือปัญหาของการตั้งถิ่นฐานซึ่งปัญหานี้ครูจะอธิบายตั้งแต่ปัญหาเรื่องของการตั้งถิ่นฐานในชนบทนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างปัญหาในการตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองและปัญหาการตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมืองมาดูกันทีละหัวข้อค่ะปัญหาในการตั้งถิ่นฐานในเขตชนบทนะคะเขาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อมีประชากรมาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณชนบทมากขึ้นสิ่งหนึ่งเลยก็คือการแย่งทรัพยากรอย่างที่ครูเคยบอกไปว่าในเขตชนบทเนี่ยเขามีอาชีพหลักก็คือการทำเกษตรกรรมใช่ไหมคะดังนั้นเมื่อมีการทำเกษตรกรรมมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการแย่งน้ำซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการทำการเกษตรนะคะยังไม่พอค่ะยังมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือดินเกิดความเสื่อมโทรมเพราะมีการปลูกพืชชนิดเดิมซ้ำๆซ้ำๆนะคะและสุดท้ายปัญหาการแย่งพื้นที่ในการเพาะปลูก ต่อมาค่ะปัญหาในการตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองนะคะเนื่องจากว่าเขตเมืองเนี่ยเป็นอย่างที่ครูเคยบอกไปเนาะว่าเป็นเขตที่มีความเจริญนะคะใครๆก็อยากเข้ามาตั้งถิ่นฐานในเขตเมืองทำให้นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปัญหาชุมชนแออัด ปัญหาชุมชนแออัดอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่ถ้านักเรียนเห็นภาพนะคะมันมีโอกาสสูงมากเลยที่จะเกิดอาชญากรรมนะคะมีการเกิดมลพิษนะคะถ้าสมมติใครเนี่ยอยู่ในเขตกรุงเทพหรือปริมณฑลแน่นอนว่าต้องเผชิญปัญหาเรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยไม่ได้มีแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะคะตามเมืองใหญ่ๆที่สำคัญก็สามารถพบปัญหานี้ได้ นอกจากนี้นะคะยังมีปัญหาของการจราจรนะคะปัญหามลพิษทางเสียงการปล่อยน้ำเสียเป็นต้นค่ะสุดท้ายค่ะปัญหาการตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมืองนะคะเขาบอกว่าการตั้งถิ่นฐานในเขตชานเมืองเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือปัญหาเรื่องของการใช้ที่ดินเพราะว่ามีการสูญเสียพื้นที่บางส่วนที่เดิมเคยเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยถูกนำไปใช้เป็นที่อยู่อาศัยมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีการแย่งชิงน้ำนะคะปัญหาการเข้าถึงสาธารณูปโภคที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนในวันนี้นะคะเนื้อหาที่เราได้เรียนมาก็เดินมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะครูฝากคำถามไว้ให้นักเรียนคิดนะคะมีอยู่2ประเด็นค่ะประเด็นแรก นักเรียนคิดว่าในท้องถิ่นของนักเรียนเนี่ยมีลักษณะการตั้งถิ่นฐานแบบใด และเมื่อเทียบกับจังหวัดใกล้เคียงมีความคล้ายคลึงหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง กับอีกหัวข้อหนึ่งนะคะให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ว่าปัจจัยที่อะไรบ้างที่ทำให้ประชากรไทยเนี่ยที่อาศัยอยู่ตามชนบทเนี่ยย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ในเขตเมืองมากขึ้น ถ้าได้คำตอบแล้วอย่าลืมเขียนคำตอบไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน